แต่เมื่อกี้นี้ไลฟ์สดปั๊บ สมาชิกก็โทรศัพท์เข้ามาอ่ะเราต่อกันแล้วกันนะครับ คราวนี้เนี่ยกล่องลมอ่ะมันมีไว้ไว้ทำไม ที่ เอาไปใช้แอร์ในห้องที่ขนาดนี้นะครับ สอง สองเมตรคูณห้องนี้คือประมาณสักสองเมตรคูณสองเมตร นะครับ ใช้ตัวเท่าไหร่ดีนะครับใช้ เจ็ดพัน BTU แต่ว่าเวลาใช้ เจ็ดพัน BTU ปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้ครับ พี่จะใช้วิธีการแบบนี้ อันนี้ อ่ะอันนี้นี่เราไม่ได้ใส่ไอตัวชุด ชุดข้างหน้านี่นะฮะเราสลับแล้วใช่ไหมลมแรงกว่าเดิมไหมนี่แรงขึ้นเลยใช่ไหม
ได้
คราวนี้อย่างนี้ครับ ใช้กับห้องปุ๊บเราก็ไปไปคว่ำอย่างนี้ลักษณะแบบนี้ นะครับแล้วเราก็ท่อลมร้อนออกไปที่หน้าต่างเหมือนกับของที่ที่ใช้อะ อะโคลิติกติดชุด Windows Slide แล้วทำไมถึงต้องมีกล่องลม กล่องลมเพราะอะไรไหมครับเพราะว่าถ้าห้องขนาดนี้ใช้ตัว เจ็ดพัน BTU ก็พอครับ แต่ต้องมีกล่องลมนะ ถ้าไม่มีกล่องลมมันจะเย็นไม่เทียบเท่าแอร์บ้าน
อืม
มันจะเย็นแค่เฉพาะลมที่โดนตัวพี่ ถามว่ามันเพราะอะไร มันเพราะว่าด้านบนเนี่ยมันหมุนเวียนอากาศในห้องเป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนกับการที่เราจำลองที่เราที่ผมคุยกับพี่อ่ะ จำเป็นต้องใช้อากาศในห้อง ของพี่ก็จำเป็นต้องใช้อากาศในเต็นท์ เป็นตัวเป็นตัวช่วยนะครับแต่นอกเสียจากว่ามันดึงอากาศในในห้องเราหมุนเวียนแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ย มันก็จะเหมือนแอร์บ้านแต่ปัญหาคือมันรวมแผงคอนเดนเซอร์เข้าเข้ามาอยู่ด้วยกันด้วย แล้ววันนี้เนี่ยพอมันรวมแผงคอนเดนเซอร์เข้าไปอยู่ด้วยกันด้วยปุ๊บเนี่ยบางทีไม่ทราบ แอร์เคลื่อนที่จำเป็นต้องมีระบบ two way two way ท่อคือระบบท่อคู่ต่างประเทศเขาใช้กันมานานแล้ว เมืองไทยเพิ่งเพิ่งจะได้นำเข้ามา เมืองไทยอ่ะเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะได้นำนำเข้านำเข้ามานะครับ แล้ววันนี้ต่างประเทศใช้กันมานานแล้วและใช้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ปุ๊บเนี่ย มันจะดูดอากาศอย่างเงี้ย เราทำอากาศเย็นใช่ไหมในห้องเราทำอากาศเย็นใช่ไหม มันดูดอากาศเย็นในห้องเราอะออกไปทิ้งด้วย ห้องพี่ก็ไม่เย็นสักที มันก็เลยจำเป็นที่ต้องมีกล่องบล็อกเอาไว้ ให้อากาศดี หมุนเวียนวิ่งเข้าไปใน evaporator ส่วนอากาศเสียอากาศดี ไม่หมุนเข้าไประบายแผงคอนเดนเซอร์ต้องใช้อากาศจากข้างนอกเข้ามาระบายส่วนตัวมันเอง มันจะแยกส่วนกัน คราวนี้อากาศเย็นก็หมุนเวียนอยู่ในห้องแอร์ก็ทำงานไม่หนัก ใช่ไหมครับ อากาศเย็นมันก็หมุนดีแล้วถามว่าพอใส่ตรงนี้เข้าไปปุ๊บกล่องบล็อกเข้าไปปุ๊บ แอร์ทำอุณหภูมิได้แอร์ก็ตัด นี่เลยเป็นข้อสงสัยที่ ลูกค้าหลายๆท่านสงสัยว่าทำไมแอร์เคลื่อนที่มันจึงไม่ตัด ก็มันทำอุณหภูมิในห้องไม่ได้เพราะว่าอากาศเย็นมันถูกดูดออกทิ้ง คราวนี้เราก็บล็อกมันซะ
อืม
ทำไมคนที่ใช้แอร์เคลื่อนที่ถึงต้องใช้เป็นชุดกล่องลมเข้าไปบางทีแต่คนเขาใช้เป็นลักษณะของการทำบ้างก่อบ้างเหมือนกับที่พี่ต่อ
ใช่
พี่เป็นอีกแนวทางหนึ่งของแอร์เคลื่อนที่ เป็นเต็นท์เอาท่อลมเข้าช่างแนะนำให้เอาท่อลมออกด้วย และเข้าหมุนเวียนด้วย เย็นครับ ผมว่าจบ อากาศจะไม่สูญเสียไปไหนเต็นท์ที่จะไม่พองตัวและไม่ยุบตัว คราวนี้เนี่ย เจ พี เอ็กซ์ เนี่ยใช้พอชุดกรองมาปุ๊บนะ ใช้กับเต็นท์อะไรก็ได้เพราะอากาศเข้าอากาศออกอากาศ balance กัน เต็นท์ก็จะไม่พองตัวไม่ยุบตัว ไม่งั้นมันจะมีปัญหาคนที่เอาใช้กับเต็นท์แอร์ถามว่าอ่ะลูกค้าถามว่า เอ้าแล้วทำไมมันต้องยุ่งยากจุกจิก แต่มันเป็นกลุ่มของคนที่ใช้แอร์เคลื่อนที่ กลุ่มที่เขาติดตั้งแอร์ติดผนังไม่ได้ เพราะฉะนั้นลูกค้าต้องทำความเข้าใจตรงนี้บางคนไม่เข้าใจถามว่าอุ้ยราคาขนาดนี้สินค้ามันมีราคาหลายเกรดครับ เหมือนแอร์ฮะแอร์มีมิตซูมีไดกิน นอกนั้นมีมาเวล มียี่ห้อทั่วๆไปยี่ห้อ no name ราคามันต่างกันเพราะงั้นเกรดของเรื่องของมอเตอร์อะเกรดของเรื่องของแผงคอยล์เย็นอะ มันต่างกัน แอร์เคลื่อนที่ยี่ห้อ no name ไม่มีอะไรนะครับผมเป็นช่าง นะครับ แผงรังผึ้งมันไม่มีอะไรปั๊บก็จบแล้วครับอ่ะแล้วแทนที่เราจะใช้แอร์เคลื่อนที่ไปปุ๊บเนี่ย เราใช้แอร์เคลื่อนที่อ่ะสามปีอ่ะ แผงคอยล์เย็นรั่วอ๋อก็สั่งอะไรมาเปลี่ยนเชื่อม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 เสร็จก็จบคุณก็ใช้งานได้ยาวอีก แต่แอร์เคลื่อนที่อย่างน้อยมันก็ต้องมีอายุการใช้งานตั้งแต่สามปีถึงห้าปีขึ้นไปไม่ใช่สามปีว่าแผงคอยล์เย็นรั่วเราหาอะไรไม่ได้ปั๊บก็เราจบนะครับเท่ากับเราก็ทิ้งเครื่องนึงมันก็ไม่ใช่บาทสองบาทนะแอร์เคลื่อนที่อ่ะ นะครับพี่ว่าถูกไหมล่ะครับ
ใช่
แล้วแทนที่เราจะเปลี่ยนอะไหล่ใช่ไหมแล้วอะไหล่ราคาไม่สูง ถ้าเราใช้สักสามปีสี่ปี พวกนี้มันมีการเสื่อมครับมันไม่ได้อยู่คงทนกันไปสิบปี พวกนี้เรายิ่งใช้งานยิ่งเสื่อมเพราะฉะนั้นต้องคิดถึงด้วยว่ามันมีอะไหล่ไหม นะครับไม่ใช่ว่าซื้อแอร์เคลื่อนที่ไปสามปีปั๊บแผงคอยล์เย็นรั่วปั๊บไม่มีอะไหล่ปั๊บที่ทิ้งเครื่องไม่ซื้อใหม่ โอ้ต้องซื้อใหม่ทุกๆสองปีเหรอครับอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าอย่างนี้ปุ๊บแผงคอยล์เย็นรั่วใช่ไหมฮะสมมุติว่าถ้ามันรั่ว แต่ เจ พี เอ็กซ์ แผงคอยล์เย็นแข็ง น้อยเครื่องมาก ที่ก็ผมเป็นหน่วยซ่อมของ เจ พี เอ็กซ์ ไม่มีนะครับมอเตอร์ห้าปียังไม่มีพังเลยเพราะงั้นเกรดราคาของของตัว ตัวผลิตภัณฑ์อะ product มันเลยต่างกันอย่างนี้เราทำความเข้าใจและอีกอย่างหนึ่งอ่ะไอ้ที่ราคาไม่สูงนะนะมันเป็นระบบมอเตอร์เดียว มันไม่ใช่ดูโอ้ระบบมอเตอร์คู่แยกแผงรังผึ้ง ถ้าระบบมอเตอร์เดียว คุณใส่กล่องลมมันก็ดีขึ้น แต่มันสู้ระบบคู่ไม่ได้ ถ้ายิ่งเป็นระบบไอ้ประเภท V ฟิงเข้าหากันไม่เอ่ยชื่อแล้วกันว่ายี่ห้ออะไรคุณใส่กล่องลมไปก็เท่านั้น ไม่มีประโยชน์นะครับแล้วที่พอใส่กล่องลมเข้าไปปุ๊บเนี่ยห้องขนาดเนี้ย สองเมตรคูณสองเมตรอ่ะเย็นอ่ะ และแอร์เคลื่อนที่ประโยชน์ของมันคือมันเคลื่อนย้ายได้มันเคลื่อนย้ายสะดวก นะครับเพราะงั้นใครเลือกซื้อแบบไหนอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้า ถ้าเกิดว่าไอ้ชุดกล่องลมไอ้ถ้าเกิดคุณไม่เจาะไม่ได้ คุณต้องเคลื่อนย้ายคุณต้องเอาไปแคมปิ้ง คุณเอาไปท่องเที่ยวพกพาสะดวกเอาขึ้นรถได้ก็แอร์เคลื่อนที่ แอร์บ้านพกพาไม่ได้ย้ายไม่ได้คุณต้องย้ายที่ทำงานใหม่ คุณจะติดแอร์บ้านอ่ะเดี๋ยวต้องรื้ออีกแหละคุณย้ายหอพักใหม่เดี๋ยวต้องรื้ออีกแหละ ถูกไหมครับอ่ะ ช่างก็เดี๋ยวช่างจะได้ทำงานให้คุณพี่เขาต่อนะครับโอเคขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกัน สวัสดีครับ